ค่ะพบกับคุณครูในชั่วโมงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวันที่ 17 สิงหานะคะ หยิบแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ขึ้นมานั่งเรียนพร้อมกับดูวิดีโอนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอทบทวนความหมายของแรงลัพธ์ให้นักเรียนจำให้ได้ก่อนเพื่อเอาไว้ใช้สอบนะคะ แรงลัพธ์นะคะคือแรงที่เป็นผลรวมของแรงตั้งแต่ 2 แรงขึ้นไป ถ้ามีแค่ 1 แรงจะไม่ใช่แรงลัพธ์นะคะ ต้องเป็น 2 แรงขึ้นไป เหมือนในภาพนะคะ 1 แรง 2 แรงช่วยกันผลักรถ โอเคนะคะ ต่อไปผลของแรงลัพธ์เกิดขึ้นได้ 3 กรณีนะคะ มาดูกรณีที่ 1 ดูในภาพนะคะ1 แรง 2 แรงนะคะ เขาช่วยกันผลักใช่ไหมคะ คำว่าช่วยกันก็คือนักเรียนต้องเอาค่าแรงของ2คนนี้หรือ2แรงนี้มาบวกกัน นั่นก็คือ 10 บวก 5 ได้ 15 นิวตันถูกไหมคะ เสร็จแล้ววัตถุจะเคลื่อนที่ทิศทางก็คือลูกศรจะไปทางด้านขวา ขวามือของนักเรียนนะซ้าย อันนี้คือซ้าย อันนี้คือขวา ก็คือวัตถุเคลื่อนไปทางด้านขวา อันนี้คือกรณีที่ 1 ต่อไปกรณีที่ 2 ก็คือแรง 2 แรงคนนี้ แรงที่ 2 แรง 2 แรงนะคะ เขาผลักแข่งกัน คำว่าผลักแข่งกันให้นักเรียนนึกถึงลบไว้เลย นักเรียนก็ดูค่าแรงของแรง 1 กับแรง 2 นะคะอันไหนที่มีค่ามากนักเรียนก็เอาตั้งและก็ลบก็คือ 10 ลบ 5 ได้ 5 นิวตัน ค่าแรงลัพธ์ก็คือ 5 นิวตัน เสร็จแล้ววัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางด้านขวา โอเคนะคะ อันนี้คือกรณีที่ 2 ต่อไปเป็นกรณีที่ 3 นะคะ กรณีที่ 3 ก็คือแรง 2 แรง แรง 1 แรง 2โดยค่าของแรง 1 ก็คือ 5 2 ก็คือ 5 5 ลบ 5 เขาผลักแข่งกันใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็นลบ 5 ลบ 5 ก็คือ 0 นิวตัน ถ้าเป็น 0 นิวตัน วัตถุจะไม่เคลื่อนที่ให้เรียนตอบแบบนี้ อันนี้คือ 3 กรณีของการเกิดแรงลัพธ์จำให้ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะเอาไปออกข้อสอบนักเรียนตอบให้ได้นะต่อไปคุณครูจะเฉลยแบบฝึกหัดหน้า 47 เอาไว้ให้นักเรียนดูตอนสอบนะคะ ข้อ 1 ส่วนใหญ่แล้วทุกคนตอบถูกเท่าที่คุณครูตรวจนะคะ แต่ที่เป็นปัญหาคือข้อ 2 ให้นักเรียนนำปากกาแดงของนักเรียนขึ้นมา ข้อไหนที่นักเรียนถูก นักเรียนติ๊ก ถูก แต่ข้อไหนที่ผิด นักเรียนไม่ต้องใช้ลิควิดลบ นะคะ ให้ใช้ปากกาแดงของนักเรียนเขียนคำตอบที่ถูกต้องที่คุณครูเฉลยนี้ลงไปในแบบฝึกหัดของนักเรียนลงไปในช่องว่างของแต่ละข้อได้เลย โอเคนะคะ เขียน ตรวจและก็เฉลยหน้า 47 ให้เสร็จก่อนนะคะ เสร็จแล้ว วันนี้เราจะเปิดแบบฝึกหัดหน้า 50 ถ้านักเรียนทำไม่ทันนักเรียนกด stop ดูก่อนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดหน้า 50 นะคะ หน้า 50 จะมีทั้งหมด 3 ข้อนะคะ หน้า 50 ให้นักเรียนดูภาพและเขียนแผนภาพแสดงแรงที่กระทำต่อวัตถุพร้อมระบุขนาดและทิศทางของแรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับวัตถุ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะคะกำหนดให้ความยาวอันนี้ไม่เป็นไร ไม่ต้องซีเรียส ขอให้นักเรียนเขียนแผนภาพ และก็ กำหนดทิศทางได้ก็พอนะคะ ให้นักเรียนใช้ปากกาน้ำเงินของนักเรียน เขียนลงไปได้เลยพร้อมกับใช้ไม้บรรทัดขีดด้วย คุณครูจะทำตัวอย่างข้อ 1 ให้ดูนะคะ ถ้านักเรียนไม่ใช้ไม้บรรทัดขีดนะคะ มันจะไม่สวยนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้สวยให้เห็นถึงความตั้งใจนะคะ ก่อนอื่นเลยข้อ 1เอกออกแรง 40 นิวตัน พลออกแรง 60 นิวตัน คุณครูอันนี้เป็นตู้นะคะ คุณครูจะใช้กรอบสี่เหลี่ยมเป็นตัวแทนของตู้ อันนี้คุณครูไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดมันก็จะไม่สวยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะ เสร็จแล้วเอกออกแรง 40 นิวตันจะมีขนาดน้อยกว่า 60 ใช่ไหมคะ เราก็ใช้ลูกศรที่มีขนาดสั้นกว่า แรงนี้เขาก็ทำอย่างนี้ดูไหมคะเขาเขียน 40 ไปข้างบนแบบนี้ ต่อไปพลออกแรง 60 เขาผลักเข้าหาตู้ถูกไหมคะ ทั้งสองคนนี้ผลักเข้าหาตู้ 60 ก็จะ ยาวหน่อย โอเคนะคะ 60 นิวตัน สองคนนี้เขาผลักแข่งกัน เพราะฉะนั้นต้องเป็นลบ นักเรียนก็เอามากลบน้อย ก็คือเอา 6 60 ลบ 40 ถูกไหมคะ 60 ลบ 40 ได้ 20 เพราะฉะนั้นแรงลัพธ์เท่ากับ 20 นิวตัน นักเรียนก็ใช้ปากกาน้ำเงินเขียนลงไป เสร็จแล้วนะคะ วัตถุเขาจะถามว่าวัตถุมันจะเคลื่อนที่ไปทางไหน นักเรียนคิดว่าใครจะชนะพลชนะถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นวัตถุต้องเคลื่อนที่ไปทางด้าน อันนี้เป็นด้านซ้าย ซ้ายกับขวาของนักเรียน วัตถุต้องเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายถูกไหมคะ นักเรียนก็เขียนเลยเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้าย ใช้ปากกาน้ำเงินเขียนและอย่าลืมใช้ไม้บรรทัดนะคะ ส่วนข้อ 2 พลออกแรง 60 นิวตัน นัดออกแรง 60 นิวตัน คุ้นๆไหมคะ นักเรียนก็วาดกรอบสี่เหลี่ยมเหมือนคุณครูเลย ทั้ง 3 ข้อนี้นะคะ วาดกรอบสี่เหลี่ยมและก็วาดลูกศรเหมือนคุณครูแบบนี้ที่คุณครูทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ทำแบบนี้เหมือนคุณครูจะถูกต้อง โอเคนะคะ เขาเรียกว่าการเขียนแผนภาพ โอเคนะ ต่อไปข้อ2นักเรียนก็วาดตู้วาดลูกศร และก็ใส่ 60 นิวตัน 60 นิวตันไปด้วย อันนี้คุ้นๆใช่ไหม ลองทำดูนะคะ ผิดถูกไม่เป็นไร ขอให้ได้ลองคิดและทำดู ต่อไปข้อ 3 ข้อนี้ เอกออกแรง 50 พลออกแรง 50 นักเรียนสังเกตดูดีๆนะคะว่าเอกเนี่ย ไม่ได้ผลักแข่งกับพลนะ เอกกับพลเนี่ยกำลังผลักช่วยกัน ใบแล้วนะ เอกกับพลเนี่ยกำลังผลักช่วยกัน เพื่อให้วัตถุมันไปทางด้านซ้าย เพราะฉะนั้นเราจะเอาลบไม่ได้ เราต้องเอาเป็นอีกทางหนึ่ง โอเคไหมคะ เวลาวาดลูกศร อย่าลืมนะว่าเอกต้องการให้ตู้ไปทางไหนนักเรียนดูดีๆนะ โอเค คุณครูใบ้แล้วข้อ 3 จะยากหน่อย เดี๋ยวคุณครูจะตรวจดูว่าใครทำถูกต้องบ้าง โอเคนะคะ ลองทำมาดูไม่ต้องกังวลค่ะ ผิดถูกไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้ลงมือทำเอง อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่มีบางห้องนะคะ ยังจำเลขที่ของตัวเองไม่ถูกนะคะ นักเรียนดูดีๆนะคะ จำให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีแค่นี้ สวัสดีค่ะ